สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ตอนเช้านะฮะช่วงสายๆอย่างวันนี้อากาศแจ่มใสมากนะฮะ มีเมฆเลยนะฮะอ๋อมีเมฆเล็กน้อยนะแต่ว่าวันนี้อากาศดีจริงๆกับอากาศที่ค่อนข้างเย็นนะฮะสบายๆนะครับอากาศ PM ก็ไม่ค่อยจะมีนะครับวันนี้นะฮะต้องขอขอบพระคุณนะครับอากาศดีๆอย่างนี้แหมมาตรวจงานกันเลยหลังจากที่เราทำการเคลือบแก้วนะครับไปแล้ว2รอบน้ำยาเบอร์แรกนะฮะเคลือบเมื่อวานแล้วก็อบเสร็จแล้วเมื่อวานและช่วงเช้าเนี่ยเราก็ มาทำการเคลือบเบอร์ที่2สำหรับรถ Grand Carnival นะฮะคันนี้เป็น Kia Grand Carnival นะครับสีขาวจะบอกว่าเวลาออกมาที่แดดนี่บรรยากาศอย่างนี้นึกว่าอยู่เกาหลีนะฮะอากาศอย่างนี้สีรถอย่างนี้นะครับ กับสีรถของเขาเนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับสำหรับ Kia Carnival นะฮะก็จะมี ความสว่างนะครับออก ไปทาง นวลๆนิดๆจะไม่ได้ขาวจั๊วะนะครับแต่ว่าตัวสีของเขาเนี่ยจะไม่มี metallic หลายๆคนก็ยังสงสัยว่าจะทำให้มันขาวจะทำให้มันเงายังไงแต่ตอนแดดเนี่ยเราไม่สามารถมองให้มันเงาได้นะจะบอกเลยว่า ดูให้มันเงายากมากแต่ว่าความสว่างนี่สะใจจริงๆนะความขาวสว่างของรถ เกียร์ตัวนี้หลังจากการทำการเคลือบแก้วแล้วเนี่ยตัวเองอ่ะเขาใสอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นรถใหม่ป้ายแดงด้วยนะครับ ซึ่งเนี่ยเป็นสีที่ขาวที่สุดนะครับหลังจากนี้นะครับเราจะดูกันนะว่า น้ำยาเคลือบแก้วนะครับ ที่มีประสิทธิภาพนะครับจะไม่ทำให้รถสีเหลืองจริงได้ขนาดไหนนะครับในส่วนของการ กัน UV เนี่ยก็เชื่อว่าระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าแดดเมืองไทยนะครับยิ่งตากแดดน้อยที่สุดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับคือรถเนี่ย ไม่จำเป็นอย่าไปตากแดดนะครับไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามนั่นสีขาวโหเป็นไง เวลาประกายอย่างนี้นะครับโอเคสีความเงามันเนี่ย ถ้ามองในแดดเนี่ยสีขาวเนี่ยจะหาจุดเงาเนี่ย ไม่ค่อยได้เพราะว่ามันสว่างตาไปหมดเลยนะฮะแต่ถ้าสีดำเนี่ยคือมันเงาได้ทั้งคันแต่ส่วนสีขาวเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราจะมาดูตอนเย็นอีกแต่ว่าคันนี้ส่งตอนบ่ายแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกนะฮะคันนี้ภายนอกนะครับล้อแม็กกระจกไฟหน้าไฟท้ายนะครับนี่ครับตัว Kia Grand Carnival นะครับเป็นรถครอบครัวนะครับเป็นรถตู้นะครับที่ไม่มีความสูงมากเท่าไหร่ภายใน การใช้งานค่อนข้างสะดวก ออกไปทางรถเก๋งนะครับขนาดใหญ่นะครับซึ่งสำหรับครอบครัวที่มีขนาด 7-11 ที่นั่งเนี่ยโหค่อนข้างโอเคนั่ง 6 คนสบายๆเลยอ่ะคันนี้นะฮะสำหรับรถอีกหนึ่งคันนะครับที่ นำกันเข้ามาเคลือบแก้วนะครับคันนี้เป็นคันที่ 2 ของร้าน บอกเลยเป็นคันที่ 2 ของร้านแล้วคันแรกก่อนหน้านี้เป็นในช่วงของปีที่แล้วตรงนี้อีกคันหนึ่งแล้วต่อไปนี้จะมีมาอีกคันหนึ่งแน่ๆเลยนะครับผมสังหรณ์ว่าจะมีมาอีกหนึ่งคันสำหรับรถ Kia Carnival นะครับก็เป็นรถอีกหนึ่งตัวเลือกไม่ใช่ตัวเลือกดิเป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะฮะที่หลายๆคนนะครับ เลือกที่จะมีรถรุ่นนี้ไว้กับที่บ้านเพราะว่าลูกหลานจะเยอะขึ้นแล้วก็ในส่วนของความใหญ่รถอเนกประสงค์นะครับที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะครับใช้งานได้หลากหลายมากมายเลยทีเดียวคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะก็ค่อนข้างจะประหยัดนะครับสำหรับดีเซลนะครับ การใช้กำลังก็ เป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับเขานะฮะ ตอนนี้เรากำลังนำรถตัวเกียร์เนี่ยเข้าไปอบอินฟราเรดกันนะครับ การตรวจสอบงานนะครับสำคัญมากเลยจะบอกว่าสีขาวเนี่ยบางทีมันก็เอาไปมองข้างนอกก็อาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรมากนะครับแต่เราก็พยายามนะครับพามาดูกันข้างนอกก่อนแล้วก็ไปดูกันข้างในนะฮะว่า ความเงาของเขานะครับจะ เป็นยังไงเดี๋ยวตอนส่งงานอีกทีนึงเราจะพาไปดูกันในห้องสีดำ และเราจะได้รู้ครับว่าความเงาของเขาสุดขนาดไหนนะครับ อันนี้ค่อนข้างยาวนะจะบอกว่าเนี่ยอันนี้จอดเหลือ2บล็อกนะพอดีข้างหน้าอินฟราเรดสุดข้างหน้าเลย ข้างหลังก็อินฟราเรดสุดข้างหลังเลยไม่ธรรมดานะครับก็พอดีพอดีนะครับขอบคุณนะครับอินฟราเรดที่มีขนาดกว้างขนาดนี้นะฮะจะลดอะไรมาก็สามารถเคลือบได้อบได้หมดนะครับนี่ก็ไม่อันตรายเกินไปนะครับขนาดก็สามารถปรับได้ความสูงต่ำของตัวอินฟราเรดนะครับ อบไปที่ครึ่งชั่วโมงนะครับวันนี้อากาศดีอบครึ่งชั่วโมงนะเพื่อให้ความร้อน เหมาะสมที่65องศานะครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมหันหน้ากล้องไปตรงไหนหรือเปล่า ปรับนี้ขึ้นมาขนาดนี้ โอเค ขอบคุณมากครับ ปิดประตูเลย จะบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับสำหรับความกว้างความยาวของเขานะครับ สั้นกว่ากระบะเล็กน้อยนะครับสั้นกว่ากระบะเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ เหลือเนื้อที่กำลังดีเลย เป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับรุ่นนี้นะครับ ตัวภายในหลายๆคนคงอยากดูนะผมพาไปดูเล็กน้อย สวยงามนะครับนี่โอ้มืดไปหน่อยเดี๋ยวพาไปดูจริงๆข้างใน ตอนส่งงานดีกว่านะครับโอเคอยู่นานไม่ได้นะฮะเดี๋ยวร้อนนะครับ เริ่มร้อนแล้วแหละไม่เดี่ยวแล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมาก นะครับที่ให้ ความสนใจนะครับนี่ครับ Kia Carnival ครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการอบอินฟราเรดนะครับการตรวจสอบงานหลายๆท่านจะเห็น เราทำอย่างนี้ตลอดนะครับ ปกติเลยทุกวันนะครับซึ่งขอขอบคุณจริงๆฮะ ที่มาร่วมกันตรวจสอบนะครับ ทุกคันผมดูหมดนะ ไม่ต้องกลัว ไม่มีลอดสายตานะครับ โอเคสำหรับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาออกไปก่อนครับสวัสดีครับ